ป้าคาราวานไทยแลนด์เลยนี่ โอ้ ที่ดึกไว้บ้านเฮาเว้ย
ไม่เรียกไปเกียร์
ยายมีแตรถคักๆซะแม่จะเบิ่งหันโอ้คักๆๆๆรถกรุงเทพมหานครเพิ่นได้นี่
อ่า
ป้าไปอันจากทางเอฟซี Thailand ฝากมาให้เฮาเนาะพี่น้องเนาะก็ดีแต่ว่าอันนั้นบ่
แต่ว่าเราออกมาใส่ โปรแกรมเนี่ย
พ่อบ่ฮัก
แม่นดีแต่ขอบ่ฮักมันลงแบบจะได้แอกลงโดดบ่
โดงแต่แต่สีแต่เทิงพุ่นนะลงมาเอาหัวลงมาแต่เทิง
อืม ปกติหันแม่นอ้ายเพิ่นเนาะขึ้นหัวคันไดแต่ว่าสิเป็นน้องเพิ่นแล้วบัดนี้ขึ้น
เปลี่ยนกัน
หายเคราะห์หายเข็ญไปจังได๋เนาะไฟแจ้งแน่เด้นี่
อันก็มีความรู้สึกดีใจแล้วขอขอบมุกขอบใจหลายๆเด้ออัน ผู้
เอฟ ซี เอฟซี
เอฟ ซีผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่อันส่งดอกไฟมาให้แม่ยายติ้งเด้อขอขอบมุกขอบใจเด้อให้เจ้าแสงสว่างคือดอกไฟเด้อลูกเด้อหาเงินหาคำได้อยู่ดีมีแฮง
เอออ่ะสบายดีพี่น้องปองไปเบิร์ดสุขุสุขคนเนาะมื้อนี้เฮาสิมาทำการใส่หลอไฟเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นหลอไฟอันจากทางเอฟซี Thailand ฝากมาให้เฮาเนาะพี่น้องเนาะก็เลยว่า
แต่ว่าเราออกมาใส่ โปรแกรมเนี่ย หาบ่เห็นเลยก็ได้
อันทำอิฐหันว่าเฮาเว้ากันว่าสองดอกหัน
ประมาณตัวสี่ใส่
คันสิเว้าแล้วมันไปติดอยู่วัดเด้อลืมบอกเนาะพี่น้องเนาะก็เลยทำอิฐหันสิเอาหลอกนี้แล้วไปติดอยู่วัดแต่รู้สึกว่าดอกสั้นหัน
สายไฟ ลูกมันล่ะ ลูกของแท้ จะเป็นลูกเนี่ย
มันแจ้งกว่า NOMNAEM ก็เลยว่าติดดอกตัวนี้อยู่เรือนเอามันจึงแบบว่ามันจึงใส่ได้ทั่วถึงตัวนี้นี่มันจะแจ้งประมาณแบบประมาณ
เอาใช่ ลูกตอนนี้ไป
หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ที่ไว้
เนาะใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หั้นเนาะที่ว่ามันอ้อมหอมบัดแต่ว่าตัวสั้นหันแม่นว่าเยื้องไปคือในคลิปก่อนเฮาให้ให้เบิ่งหั้นเนาะทุกคนเนาะมันละเยื้องแรงอีหลีเหมาะสมกับวัดเนาะพี่น้องตอนนี้ช่างเพิ่นก็กำลังเอาหลอดไฟเก่าลงอยู่
แล้วจะมาปาใส่บัดนี้คือ
เกิดมือเองนะ
ลูกสวรรค์
สิเฮ็ดจั่งใดเนาะหรือว่าเราเปลี่ยนแผง
ตัวนี้ตัวนี้สิติดใส่ตัวนี้
บ่แบบว่าบ่ได้ติดไฟบ่เคยติดไฟเทื่อเนี่ยคันเอาลูก
บ่ตัวนั้นตัวใหม่
ตัวใหม่บ่
อ่า
นี่มันบ่ตัวใหม่เขาสิติดอยู่บ่นี่นี่
มุมนี่นะไอ้กัน
นี่
เออ
เบิ่งมุมตัวนี้
เออมุมมุมมุมส่วนนี่แหละ
นี่เด้ มันมุมนี้แล้วปีนมาทางนี้พอกัน
เออ
เออเดี๋ยวเพราะว่าลองเดี๋ยวมันคักอยู่วันนี้ตัวนี้ก็เปลี่ยนไปใส่ทางกลางซะแม่ว่าเพราะว่าเวลาอีแม่ขายเครื่องย่อย
เออเออ เออให้มันเนื่องไปพุ่นไอ้
อ่ะบ่บ่สิใส่ผักกาดเฮ็ดสิเอาจังได
ขายของก็สิก็สิแจ้ง
บ่บ่เกี่ยวกับผักกลางไอ้
ใส่ข้างในเนาะ
เออ
แม่นมันอยู่ทางในพุ่นพอ
ให้มันมันเนี่ยออกมาพี่เนาะ
นี่
เออ
แม่น
ตัวนั้นมันสิเนื่องไปพุ่นคักนี่นี่นี่ใส่มุมนี่โหลดนะ
ความหมายมันเยื่องไปจังซี่นะพอกัน
เออ
โอ้ตัวนี้ยังบ่พ้น
แม่น
บัดบัด บัดตัวนี้ให้มันเนี่ยเข้ามาใส่บอลหาดเนาะ
เออ เออเออ
แม่น
เออ
เอาก็เยื่องเอารถแป๊บซี่เข้ามาหยังแม่
เข้ามาพักผ่อนก่อน
โอ้ เขาแล้วว่าเขาเสียแป๊บนึงมาใหญ่ว่าแม่นเนาะ
อืมถามเขาติ
ว่าเออลินนะเออรถ
โคกโคกโคก
นี่นี่
โคก
NOMNAEM คันคันมีชีวิตนี่มันมันก็สากบ่เต็มที่กัน
ทักปุจอนนะฮะก็บ่ได้มีขี้ดินไหนอ่ะนี่ท่านผู้ชมมาเบิ่งนี่ดอกไฟตัวนี้นี่มันมันเพเนาะท่านผู้ชมเนาะแล้วบัดนี้นี่เฮาสิลองเปลี่ยนแผงเบิ่งดูว่ามันเป็นน้ำแผงบ่เฮานี่คิดว่า
เนาะ บ่บ่ฮู้ว่าสิเป็นนำหยังเอา
อืมให้ช่างเพิ่นกวดเบิ่ง
แม่นเพราะว่าตอนนั้นเฮาเซ็ตแล้วเด้เฮาขึ้นไปเฮาก็เซ็ตเรียบร้อย
ให้ให้ช่างแล้วกวดเบิ่งว่ามัน
แม่น
มันใส่รีโมทเปิดบ่
เป็นหยังญ้อนหยัง
โอ้ยไม่ใช่เจนะ
มันใส่รีโมท
ลองลอง
นี่ฮักซุปอันนี้ก็เปิดแล้วนี่ เอาว่าง่ายๆว่ามื้อนี้เฮาสิติดสองจุดก่อนแต่ว่าหลอกไฟใหม่เฮาไหลแต่เอาหลอกหนึ่งเด้อ
เออ นี่เด้ซุป
ตัวนั้นบ่
ซุปหันก็คืนตอนซุปหัน
ข้าเดียวกับหมอนบ่
อืมซุปแล้วก็หม้อ
มันมันบ่ได้โดนเนาะบ่หมาย
จักเพิ่นเป็นอีสังเราบ่เข้าใจ
แบตมันบ่แบตบ่ทน
อ้าวนี่ว่าเป็นน้ำแพงนะคิดว่าหรือว่าจังได
อืมเป็นน้ำแบตเป็นน้ำแบต
แบตมันมันมีแบตอยู่ทางในเห็นบ่
แบตบ่อยู่
มันมีแบตทางในนี่บ่
แบตโทรศัพท์หั้นแหละอืม
แผงมันมีแต่สากเอาไฟเขาไปซื้อ มันมอน่ะบ่เก็บ้แล้วแม่
โอ
แบตเตอรี่
หากแต่ว่าเพิ่นก็ว่าฝาคืนไปเข้มไหลเนาะเฮาไปแป้งหั้นนะว่าซั่นซะ
เออ
อืมฝาก
แบบว่า แบบว่ามันขี้ลักมันไปตองแล้วมันกระทบหั้นนะ
แม่นเพราะว่าขี้รากนี่มันไปตองไปหยังบ่ฮู้ว่ามันสิเฮ็ดแนวไรเนาะท่านผู้ชมหรือว่า
อืม หรือว่ามันเป็นนำแบตมันบ่เออแบตแบตมันบ่เก็บ
มันไปลงดึงมันก็สากบ่หรือว่าจั่งใดเพราะว่าล้ออื่นยี่ห้อเดียวกันก็บ่เป็นเนาะ
โอ้ยแล้วของมีตูน
ก็เลยบ่ฮู้ว่ามันเป็นนำอิหยังเนาะเออซะแม่ว่ามันเหมือนหม้องใดใส่จะเบิ่งมันเหมือนจั่งใดยามจะเหมือน
แล้วก็มืดมาแล้วให้ใส่นี้ใส่ทางกลางนี่ให้มันแจ้ง้ไป
โอ เออนี่สิใส่ให้ซะแม่เนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเวลาเพิ่นขายเครื่องยามกลางคืนให้ไฟมันลงมาแล้วบัดนี้เราก็ ถ้าติดแล้วเดี๋ยวเราสิถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อว่ากลางคืนมันเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่อยู่โซนนี้นี่มืดก็สิเปิดไฟแต่อยู่ในเรือนหาหลอกคนไฟในเรือนก็ยังบ่ฮู้คักซะแม่ว่าบ่เห็นหุงแฮงซะแม่ว่า
อืม
เออ <laughs> ใส่ทางกลางเนาะโอเค
ใส่ทางกลาง
เออตัวเอาตัวนั้นเนี่ยอายมาย้ายมาใส่ทางกลางตัวนั้น
แต่ทางกลางตัวเฮาตัวดงเหรอ
แม่น หันนี้ก็ยังว่าดีบ่ไปจวดใส่สมองสมองเพิ่นเนาะ ไอ้สร้างเฮาเนาะดูพยาการเพิ่นเกิดอุบัติเหตุน้อยนึงตกลงอ่านหัวคันไหลตกหัวคันไหลเนาะพี่น้องไปถือหยังก่ออ้างมาก่อน
ให้มังกรให้ดอกไม้ให้ดอกไม้มังกร
ให้มังกร ให้ของแถเลย
เออโอ้กลายเป็นขาให้ตอนนั้น
<laughs> จักเข็ม
ตัวสอง
สองสองเข็ม
แม่น
ป้าโถ
การสิเจ็บคำแล้ว
เบิ้งหันอายเบิ้งเนี่ยเบิ้งหันมันจะมันแห้งซะแล้วเบิ้ง
ซำนี้แหละ ตุกซำนี้
โอ้ยโถ เออมันก็ได้เข็มของเราอีดีแสดงว่ามันจีกแห้งเลยนี่พอ
แม่น
อืมจะเป็นเป็นตายาน
งะงะออกก็เห็นขาวๆโลดแหละ
เฮ้ยว่าเป็นตาย้านเนาะพี่น้องเนาะห้อยยิบเพิ่นซะสองเข็มอยู่วันนี้เนาะ เออ ก็ดีแต่ว่าอันนั้นบ่
ข้อบ่หัก
แม่นดีแต่ข้อบ่ฮักมันลงแบบจะได้แอกลงโดดบ่อ้าย
โด่งแต่แต่สิแต่เทิงพุ่นนะลงมาเอาหัวลงมาแต่เทิง
อืม ปกติหันแม่นอ้ายเพิ่นเนาะขึ้นหัวคันไหลแต่ว่าสิเป็นน้องเพิ่นแล้วบัดนี้ขึ้น
เปลี่ยนกัน
หายเคราะห์หายเข็ญไป บ่คันใดนี่ก็บ่ว่าซื้อใหม่บ่
มันซื้อไหมนี่
เออ <laughs> ซื้อใหม่แหงหมาน
หับงานอยู่โอ้คนงามผู้ที่ซื้อคันใดเลย
แต่ว่ากี้นี่บ่แต่ว่าสี่สิบหลอกนี่บ่
โอ้ลอยลอยปลายจุด
โอ
สี่สิบ้ปลายดอก
เฮือนบ่หรืออีสังคือว่าแบบ
เพื่อเพื่อนโมเดิร์นแบบเก่า
สมาสิเฮ็ดหลังใหญ่จักหรอเฮ้ย
ห้องท้องเราใหญ่ห้องท้องใหญ่กว่าห้องจะห้องเพื่อนจะ
ว้า บ่ สี่สิบหลอกพุ่นบ่เออเป็นร้อยพุ่นบ่
สี่สิบ สี่สิบปลาย
เออว่าจังซั่นเนาะ เธอเรียกมาหาหยาเจ้าพร้อมตื่นนอนบ่นี่
โดย
เอื้อยเบิ่งสภาพเจ้านี้พร้อมตื่นนอนอะไรนี่บ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้วันเสาร์
โดย
วันที่หน้าไปอยู่บ่
ถามว่าเพื่อนอันนั้นแล้วเนาะเขาว่าถ้าเราออกลูกก่อนบ่ทันแล้ว
โอ้เพิ่นเบิ่งคลิปบ่
อืมเพิ่นว่าปานใดสิแล้ว
เจ้าก็เบิ่งคลิปคือกันอีก
โดย
งานซะมีมีหั่นบ่
นี่แต่ว่า
สิบพันบ่
เออสิพันให้ข้อยเช้าก็ได้
ด้วยเดี๋ยวเบิ่งหนึ่งเด้อเอื้อยอันนี้ก่อนเอื้อยไปเว้านำไอ้สร้างก่อนเด้อ
พัน
โดย
เออคักบ่พอกันบ่
วันนี้ว่ามันบ่ทันสากแล้ว
มันเป็นเป็นไอ้สามเหลี่ยมเนาะ
แม่น บัดนี้สากชั่วโมงเดียวจะก็เบิดคืนนี่ละหั่นมาใหม่อีกแล้วอืม
ฝนก็ได้แดดก็ได้วะ
คักเป็นคัก
อืม
แบบใหม่มาเรื่อยๆเว้ย
โดย
อืมโอ้ยเขาผลิตหาเงินให้กันเอ้ย
พวกเดียว
อืมตัวนี้นี่แม่นเฮาสิติดอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะเฮาสิติดอยู่มอมุมนี้นี่เนาะมันก็จึงได้หุ่งไปจังซี่เพราะว่าปกติหั้นมันมืดอยู่บ่อนอันรถเฮานี่แล้วแล้วก็ให้มันเห็นทางนั่นแบบแจ้งๆแหน่หน่อยหนึ่งพี่น้องรถก็กายไปกายมาก็พอได้ส้มใส่นำกันหอยรถโคกเนี่ยเขาสิไปไสเนาะนี่เนาะเขามาซอยเขามาจอดพักพี่น้องอ้าคาราวานไทยแลนด์เลยนี่โอ้รถกรุงเทพมหานครเพิ่นได้นี่
นี่นี่พวกเดียว เออ
ป้าโถพี่น้องนักท่องเที่ยวจากกรุงเทพมหานครเพิ่นขึ้นภูสะเหลาเนาะ
มาบักพึ่งมาบักพึ่งเรา
เออนี่นี่รถอันนี้อีกรถกระปูเจียอีกเด้นี่ที่ดึกไว้บ้านเฮาเว้ย
เออไม่เรียกเกียร์
ยายมีแต่รถคักๆซะแม่จะเบิ่งหัน
เออ
โอ้มีแต่รถคักๆโอ้คักๆๆๆโอ้พุ่นเลอพุ่นเลอทางพุ่นเลอ
เอาหัวตัวระบิดมาเลย
เออแล้ว
เออเพิ่นลงทางอีแหละ <laughs> แม่น
พูดแล้วก็ไปข้ามหมดเลย
ทางใดทางตอนตอนนั้นแต่ละคนมานี่สิลงทางตลอดเพราะว่าเขาคิดว่าทางนี้เนาะ
เขานี่มีป่าเนาะ
แม่นแล้วก็เขียนอยู่แต่ว่าเขาบ่เข้าใจ
เอาหัว
แล้วลงแล้วก็สิไปทางพุ่นเขาบ่จักว่าไปทางพุ่นหั้นนะ
ใส่
เขางงตัวนั้นมันบ่แม่นขึ้นพระใหญ่ตัวพี่พี่จึงขึ้นพระใหญ่เด้อพี่น้องเด้อไผมา
ใหญ่
หัวตัวระบิดจุบตัดจุบหัวมัน
อืม โอ้แปลงไฟอยู่เฮือนก็บ่ได้เห็นคาราวานไทยแลนด์เนาะพี่น้องเนาะ
ทางนั้น
ตัวไหนพอ
ตัวตัวติดติด
นี่นี่ติดใส่ทางกลางนี่พอนี่
เออใส่กลาง
นี่แล้วก็เอาลงมาโดดบ่บ่เจอแต่ว่าเอาลงพื้นลงเลย
ๆเออให้ให้
ตัวนี้ตัวนี้ติดไปพุ่นเนาะ
อ่าตัวนี้หลอกใหม่นี่เฮาสิติดทั้งเทิงเนาะท่านผู้ชมเนาะเอาหลอกเก่าเก็บไว้ก่อน
เออหัวบอก
เนาะพี่น้องเนาะนี่ก็ถือว่าหุงเดียวอันนี้ก็มันติดเดี๋ยวเนาะตอนกลางคืนมันจะเป็นแนวนี้เนาะเออถือว่าหุงก่อนเก่าเนาะแม่เนาะ
อืม
วันนี้ยังแต่ดอกนั้นยังบ่ทันเห็นเนาะ
เออจะหน่อย
เออยังแค่จังน้อยตัวนี้ติดแล้วจะได้ห้าเสเบิ่งอีกพี่น้อง
เออมัน
โอ้คักคักพอกันคักแฮะ <laughs> หุงแล้ววะเออ
นั่นห้องแรกเลย
เออก็ย่างมาพอดีเลยมาจับกล่องให้แน่หอดอยู่วะทั้งถึง
มันสิมืดแล้วก็ยากมาอันบ่มีหมู่
โอ้เออจับกล่องให้แน่วุ้นหนึ่งคือเออยายากำลังมาแต่เวียงจันทน์เนาะพี่น้องเนาะคักแล้วพอกันเอ้ยหักเจ้าไหนหันย่างเนาะตอนนั้นเนาะ
จะน้อย
เจ้าไหนนั่นน้องอยู่หักเสียหายเท่าไหร่นี่พอ
โอ้ยสองแสนขีด
เออสองแสนพอกันแล้ววะสองค่าเสียหายสองแสนล้านโอ้โหไม่สองแสนกี่เอาค่าเสียหายพอกันก่อนอ้าวนับเขามาไหนเนี่ยพอกัน
เออมีแต่ออกนอกเลยเลยมีแต่ลงออกแน่นอน
เออลงยางเลยนะข่อยว่านักเลงขนาดนั้นนะโอ้ยขอโมขอบใจหลายๆเด้อพอเด้อมากะบ่แม่นหยังหรอกเอิ้นใส่ไหลสุกเซาสีสมองเนาะอืม
บ่มาสิข่อยสิไปอีกก่อน
ข้าวคันว่าก็มาไหลพี่น้องเอ้ยเอิ้นใส่บริการเลยเด้อไทยจะประซักเฮากลัวนครปากเสบ่ไหนเรารถซาเล้งเราไปไหลแล้วก็ไปให้เบิดเนาะพี่น้องเนาะเออตอนนี้ถือว่าฮวงดีเลยเนาะย่าเนาะรถก็หลายหลายหวยไปเสริมไฟใส่ไหมบ่หั่น
มาบ่มาบ่ไป
อ่า
คงก่อนเก่าขอบใจหลายๆอ่ะ
โอเคขอบใจเหมือนกัน
เอาให้ตัวเข้ามีไหมฝาก
เออให้เข้าไว้ไว้
เออ
ไหม
ให้แน่นอนตา
ระวังแน่บัดนี้นะมีสติแน่เห็นบ่กูบอกกูใกล้คือเป็นยังกูอันคันใดสู้บ่กล้า
คันใดเอียมเนาะคันใดไหมคันใดไหม
ไหวแล้วครับเราสื่อเครื่องใส่เรา
โอเค โอ้
พาลูกเราไปจังซี่แหล้วก็ได้
ยังมองมันเหมือนนี่นะเพราะว่าแสงตัวนี้มันยังอันนั้นอยู่มันยังหับแสงอยู่แสงตัวนี้มันจะคาง
สวัสดี พี่น้อง
สาวเราไต่ไข่บัดบอกเพิ่นเอามาฝากจะบอกว่าเอามาอันนั้นนะบอกให้เพิ่นเอาขับมาฝาก
จะเป็นย่างบ่เอ่ยอะโอ้
เออ
คือนักกีฬาทีมชาติค่ะ
นักกีฬาทีมศาสตร์ได้
เบอร์เก้าสี่แม่น
เอ้ยย่าว่างันเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เพิ่นมาหาเถารวย
กิ๊ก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  กิ๊กกิ๊ก
มาไผเด้
จ้า
เอาเอาเอารวยอย่าไปแลนใจเขาเด้อ
เบิ่งเถารวยไล่เขา เออ
โอ้เป็นจังได๋ยายหยองดีใจวะ
โอ้ยดีใจแล้วเนาะได้ดอกไฟใหม่
นางงามๆเนี่ยติ
ได้ดอกไฟใหม่พี่น้องเด้อ
เออ เป็นกุลสตรีเนี่ยติ
อ่ะผู้เฒ่า
โอ้ดีใจแฮะ
อืม
ผู้เฒ่าก็นั่งจังซี่แหละสิจะบ่เขียวหมาก
โอ้ยเนาะ
เอ้ามาแต่สิเลย
จักจะเป็นหมาใหม่
บ่ฮู้จักของไผแน่
เอาหมอดก่อนหมอดก่อนจังไดเนาะไฟแจ้งเนี่ยได้นี่
พูนเฮือนบัก อันก็มีความรู้สึกดีใจแล้วขอขอบมุกขอบใจหลายๆเด้ออัน
เอฟซี
ผู้
เอฟซี
เอฟ ซีผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่อันส่งดอกไฟมาให้แม่ใหญ่ติ้งเด้อขอขอบมุกขอบใจเด้อให้เจ้าแสงสว่างคือดอกไฟเด้อลูกเด้อหาเงินหาคำได้อยู่ดีมีแฮง
เออสา
เออเจริญเจริญซอยครอบครัวน้อมแนมมาเท่าได้ให้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อ
มันก็มีแสงสว่างขึ้นมาอีกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าปกติวันนี้มันมืดเด้
เออ อ่า
ปกติวันนี้มัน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 มืดตื้อๆแล้วก็มีไฟมาเพิ่นอยากให้มันเพิ่นอยากให้
อ่า อืม เดี๋ยวมันก็เลี้ยวเห็นเฮาเครื่องของเฮา
เพิ่นมักแจ้งๆแนวนี้ซะแม่แล้วมักแบบนี้
อืม ผู้เฒ่าผู้เฒ่าบ่มักมือ
อืมเพิ่นมักจังซี่เนาะพี่น้องเนาะอ่ะก็ขอขอขอบคุณหลายๆนำ เอฟ ซี กรุงเทพมหานครที่ว่าเพิ่นฝากมาให้ก็ให้เพิ่นอ่าช่วยเฮาหรือว่าให้เฮามาเท่าใดก็ให้กลับไปคืนร้อยเท่าพันเท่าแล้วก็อีกสองดวงหั้นน้องแนมก็คิดว่าเฮาจะไปจับอยู่วัดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าน้องแนมรู้สึกว่าวัดหั้นมืดแรงมีวัดหนึ่งอยู่แถวบ้านเฮาหั้นมืดแรงเดี๋ยวจั่งใดน้องแนมก็สิอัปเดตอีกสุดหน้าเด้อขอขอบพระคุณขอบใจอีกเทื่อนึงแล้วก็ขอบใจนำ เอฟ ซี ท่านผู้ชมเบิดซุผู้ซุคนที่ว่าเบิ่งคลิปน้องแนมเนาะอ่าฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์แหน่เด้อเนาะบ่ดีใจหลายๆที่ว่าเออส่วนหลายแบบ อ่า เอฟ ซี ฝั่งประเทศไทยเพิ่นมาฝากของเฮาแล้วก็ให้เฮาใช้ใช้สอยแล้วก็สนับสนุนเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ทางฝั่งลาวเฮาผู้อยู่ต่างประเทศคือกันก็สนับสนุนสองเฮาคือกันเฮาก็ดีใจหลายๆเนาะภูมิใจหลายเนาะนำแบบที่ว่าเฮาได้มีคนฮักคนแพงแบบนี้เนาะพี่น้องจั่งใดก็เว้าหลายก็ซึ้งโพดนะ <laughs> สำหรับมื้อนี้น้องแนมก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อจั่งใดก็สิมีคลิป ม่วนๆคลิปไปเที่ยวมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้น้องแนมก็ขอตัวลาไปก่อนสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย บ๊ายบาย แจ้งแห้งแจ้งแห้งเอ้ย แตงแตงแตงจะได้เล่นติงแตงแตงแตงติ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 ง